ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิพร้อมกันนะพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ กายกรรม วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้า และจิตวิญญาณทั้งหลาย และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ได้ประมาทพลาดพลั้งล่วงเกิน
ได้ประมาทพลาดพลั้งล่วงเกิน
ต่อสิ่งมีคุณทั้งหลายทั้งปวง
สิ่งมีคุณทั้งหลายทั้งปวง
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระธรรม
คุณพระธรรม
คุณพระสงฆ์
คุณพระสงฆ์
คุณพระอริยเจ้า คุณพระอรหันต์ คุณพระโพธิสัตว์ คุณพระมหาโพธิสัตว์ คุณศีลคุณธรรมทั้งหลาย คุณบิดามารดา คุณแห่งครูบาอาจารย์ และกรรมอันใด ที่ได้ประมาทล่วงเกิน ต่อมนุษย์ และอมนุษย์ทั้งหลาย ต่อเหล่าเทพเทวาทั้งหลาย ทุกชั้นทุกภูมิ ทุกหมู่ทุกเหล่า และสิ่งใดที่ข้าพเจ้า และวิญญาณทั้งหลายทั้งปวง ไม่ตรงต่อสัจธรรม ในกรรมซ้อนธรรม กรรมซ้อนธาตุ กรรมซ้อนขันธ์ กรรมซ้อนจิตวิญญาณ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ทุกภพทุกชาติ ทุกกรรมทุกกรรม ทุกพุทธันดร สิ่งใดที่ข้าพเจ้า หลงวนในตัวเอง และเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้บุคคลอื่นลุ่มหลงมัวเมา ในการสร้างกรรม
ในการสร้าง
ทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งหลายทั้งปวง
ซึ่งไม่ตรงต่อสัจธรรม
ซึ่งไม่ตรงต่อสัจธรรม
ไม่ตรงต่อพระนิพพาน
ไม่ตรงต่อพระนิพพาน
บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ตระหนัก
ได้ตระหนัก
ถึงกรรมทั้งหลายทั้งปวง
ถึงกรรมทั้งหลายทั้งปวง
ที่ไม่ตรงต่อสัจธรรม
ที่ไม่ตรงต่อสัจธรรม
ข้าพเจ้าขอกราบอโหสิกรรม
ข้าพเจ้าขอกราบอโหสิกรรม
ขอองค์คุณเบื้องสูง
องค์คุณเบื้องสูง
คุณพุทธะ
คุณพุทธะ
คุณพระอรหันต์
คุณพระอรหันต์
คุณพระโพธิสัตว์
คุณพระโพธิสัตว์
คุณพระมหาโพธิสัตว์
คุณพระมหาโพธิสัตว์
จงได้โปรดเป็นประธาน
จงได้โปรดเป็นประธาน
อโหสิกรรมทั้งหลายทั้งปวง
อโหสิกรรม ทั้งหลายทั้งปวง
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อความไม่ข้องไม่คา
ให้แก่ข้าพเจ้า เพื่อความไม่
ไม่ติดไม่ขัด
ไม่ติดไม่
ตรงต่อสัจธรรม
ตรงต่อสัจธรรม
ตรงต่อพระนิพพานอยู่แล้ว
ตรงต่อพระนิพพานอยู่แล้ว
ณ การบัดนี้ด้วยเท
บัดินี้ด้วยเทอญ
ด
สาธุ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขออาราธนา
อาราธนา
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
สัมมาสัมพุทธเจ้า
พระธรรมเจ้า
พระธรรมเจ้า
พระอริยสังฆเจ้า
พระอริยสังฆเจ้า
พระปัจเจกพุทธเจ้า
พระปัจเจกพุทธเจ้า
พระอรหันตสาวกเจ้า
พระอรหันตสาวกเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ท่านท้าวพญายมราช
ท่านท้าวพญายมราช
ท่านท้าวจตุโลกบาล
ท่านท้าวจตุโลกบาล
พระสยามเทวาธิราช
พระสยามเทวาธิราช
ทุกคณะทุกพระองค์
ทุกคณะทุกพระองค์
องค์คุณมหาบารม
องค์คุณมหาบารมี
ี เหล่ามหาบารมีทั้งหลาย
มหาบารมีทั้งหลาย
ขอได้โปรดเมตตา
ขอได้โปรดเมตตา
เสด็จมา
เสด็จมา
เป็นสักขีพยาน
เป็นสักขีพยาน
และร่วมโมทนา
ร่วมโมทนา
ในการให้อโหสิกรรม
ในการให้อโหสิกรรม
แก่กันและกัน
แก่กันและกัน
และแก่ผู้ที่เคยล่วงเกิน
และแก่ผู้ที่เคยล่วงเกิน
ต่อข้าพระพุทธเจ้า
ต่อข้าพระพุทธเจ้า
มาแล้วทั้งหลายทั้งปวง
มาแล้วทั้งหลายทั้งปวง
ในทุกกับทุกกัน
ในทุกกับทุกกัน
ทุกอสงไขย
ทุกอสงไขย
จนถึงปัจจุบันชาติ
จนถึงปัจจุบันชาติ
และข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอประกาศให้อโหสิกรรม
ขอประกาศให้อโหสิกรรม
แก่ตนเอง
แก่ตนเอง
ตลอดจนถึงพ่อแม่พี่น้อง
ตลอดจนถึงพ่อแม่พี่น้อง
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ลุงป้าน้าอา
ลุงป้าน้าอา
บุตราบุตรี
บุตราบุตรี
สามีภรรยา
สามีภรรยา
ลูกหลานเหลนทั้งหลาย
ลูกหลานเหลนทั้งหลาย
ญาติมิตรทั้งหลาย
ญาติมิตรทั้งหลาย
หมู่คณะผู้ร่วมงานทั้งหลาย
หมู่คณะผู้ร่วมงานทั้งหลาย
ลูกน้องทั้งหลาย
ลูกน้องทั้งหลาย
คู่แข่งคู่ค้า
คู่แข่งคู่ค้า
คู่รักคู่แค้น
คู่รักคู่แค้น
คู่บุญคู่กรรมทั้งหลาย
คู่บุญคู่กรรมทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
อุป ชาอาจารย์ทั้งหลาย
อาจารย์ทั้งหลาย
ตลอดจนพรหมเทพเทวดา
ตลอดจนพรหมเทพเทวดา
มนุษย์และสรรพสัตว์
มนุษย์และสรรพสัตว์
สรรพวิญญาณ
สรรพวิญญาณ
สรรพเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง
สรรพเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง
ขอทุกพระองค์
ขอทุกพระองค์
ที่เคยเข็นฆ่าทำร้ายทำลาย
ที่เคยเข็นฆ่าทำร้ายทำลาย
รังแกปล้นจี้ลักขโมย
รังแกปล้นจี้ลักขโมย
เบียดบังยักยอก
เบียดบังยักยอก
ข่มขืนจิตผิดประเวณี
ข่มขืนจิตผิดประเวณ
โกหกตอแหลหลอกลวง
โกหกตอแหลหลอกลวง
ต้มตุ๋นคดโกง
ต้มตุ๋นคดโกง
ตระบัดสัตย์
ตระบัดสัตย์
หักหลังทรยศ
หักหลังทรยศ
อกตัญญู
อกตัญญู
เสียดสี
เสียดสี
ด่าว่าบังคับ
ด่าว่าบังคับ
ฝืนใจ
ฝืนใจ
ให้กินเหล้าเมายา
ให้กินเหล้าเมายา
ทั้งแก่ตัวข้าพเจ้าเอง
ทั้งแก่ตัวข้าพเจ้า
หรือแม้ในบุคคล
หรือแม้ในบุคคล
และสิ่งที่ข้าพเจ้ารัก
และสิ่งที่ข้าพเจ้า
หวงแหน
หวงแหน
ไม่ว่าชาตินี้
ไม่ว่าชาตินี้
ภพนี้
ภพนี้
หรือภพชาติใดๆก็ตาม
หรือภพชาติใดๆก็ตาม
ในทุกกับทุกกัน
ในทุกกัปทุกกัลป์
ทุกอสงไขย
ทุกอสงไขย
เจตนาหรือไม่เจตนา
เจตนาหรือไม่เจตนา
ทั้งต่อหน้าหรือลับหลัง
ทั้งต่อหน้าหรือลับหลัง
รู้หรือไม่
รู้หรือไม่
อันเป็นเหตุให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เป็นเหตุให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทุกกายก็ดี
ทุกกายก็ดี
ทุกใจก็ดี
ทุกใจก็ดี
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม
และให้อโหสิกรรม
และให้อโหสิกรรม
แก่ท่านทั้งหลายทั้งปวง
แก่ท่านทั้งหลายทั้งปวง
จนหมดสิ้น
จนหมดสิ้น
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
กลับเข้าสู่พระนิพพาน
กลับเข้าสู่พระนิพพาน
การอาฆาต
การอาฆาต
พยาบาท
พยาบาท
สาปแช่ง
สาปแช่ง
จองเวร
จองเวร
จองกรรมใดๆที่ข้าพเจ้า
จองกรรมใดๆที่ข้าพเจ้า
ได้เคยประกาศไว้
ได้เคยประกาศไว้
หรือผูกใจเก็บ
หรือผูกใจเจ็บ
เก็บใจแค้น
เก็บใจแค้น
ไว้ในชาตินี้ภพนี้
ในชาตินี้ภพนี้
หรือในภพชาติใดๆก็ตาม
หรือในภพชาติใดๆ
ข้าพเจ้าให้อโหสิกรรม
ข้าพเจ้าให้อโหสิกรรม
ยกเลิกให้เป็นโมฆะกรรมทั้งสิ้น
ยกเลิกให้เป็นโมฆะกรรมทั้งสิ้น
เพื่อให้หมดเวรหมดกรรม
เพื่อให้หมดเวรหมดกรรม
หมดเวรสิ้นกรรมต่อกัน
หมดเวรสิ้นกรรมต่อกัน
และการนับแต่บัดนี้
นับแต่บัดนี้
ตราบจนถึงพระนิพพาน
จนถึงพระนิพพาน
ขอให้เราท่านทั้งหลาย
ให้เราท่านทั้งหลาย
ที่อยู่พร้อมกันในที่นี
ที่อยู่พร้อมกันในที่นี้
้ ตลอดจนถึงพ่อซื้อแม่ซื้อ
ตลอดจนถึงพ่อซื้อแม่ซื้อ
พ่อเกิดแม่เกิด
พ่อเกิดแม่เกิด
พรหมเทพเทวดา
พรหมเทพเทวดา
ที่ป ปกปักรักษาข้าพเจ้าทั้งหลาย
ปกปักรักษาข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงทราบว่า
จงทราบว่า
บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ให้อโหสิกรรม
ได้ให้อโหสิกรรม
แก่กันและกันแล้ว
แก่กันและกันแล้ว
และจะไม่เอาการกระทำ
จะไม่เอาการกระทำ
ทั้งหลายในอดีต
ทั้งหลายในอดีต
มาเป็นเหตุทำร้ายทำลาย
เป็นเหตุทำร้ายทำลาย
เบียดเบียนซึ่งกันและกันอีกต่อไป
เบียดเบียนซึ่งกันและกันอีกต่อไป
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอโมทนาความดี กับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ พระธรรมเจ้า ทุกๆพระองค์ พระอริยสังฆเจ้า ทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ พระอรหันตสาวกเจ้า ทุกๆพระองค์ ท่านท้าวพญายมราช ท่านท้าวจตุโลกบาล และพระสยามเทวาธิราช ทุกๆพระองค์ ที่โปรดเมตตากรุณา เสด็จมาเป็นสักขีพยาน ในการให้อโหสิกรรม ของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย โมทนาสาธุ สาธุ สาธุ ด้วยอานิสงส์ แห่งการให้อโหสิกรรมนี้ ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ของข้าพเจ้า จงกรุณา ให้อโหสิกรรม แก่ข้าพระพุทธเจ้า โดยง่ายด้วยเทอญ สาธุสามครั้งสาธุ สาธุ สาธุ ขอให้กรรมทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นอโหสิ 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 ขอให้วิบากกรรมชั่วทั้งหลายทั้งปวง จงยุติการส่งผล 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 ขอให้วิบากกรรมดีทั้งหลายทั้งปวง จงส่งผลสำเร็จ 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 สาธุสามครั้งสาธุ สาธุ สาธุ ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
พร้ ด้วยพรหมเทพเทวดา
พร้อมด้วยพรหมเทพเทวดา
สรรพสัตว์สรรพวิญญาณ
สัพพวิญญาณ
สรรพเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง
พระเจ้า
จงสำเร็จมรรคผลนิพพาน
สำเร็จมรรคผลนิพพาน
ในชาติปัจจุบัน
ในชาติปัจจุบัน
โดยเร็วพลันด้วยเทอญ อันนี้เสียงดังๆนะให้พูดเสียงดังๆให้อโหสิกรรม ให้อโหสิกรรม ให้อโหสิกรรม พูดเสียงเบาลง ขออโหสิกรรม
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 พูดเสียงดังๆให้อโหสิกรรม ให้อโหสิกรรม ให้อโหสิกรรม แล้วพูดเสียงเบาลง น้อมจิตน้อมใจสุดจิตสุดใจขออโหสิกรรม ขออโหสิกรรมขออโหสิกรรม
อโหสิกรรม
สาธุ ขอให้ข้าพเจ้าจึงเป็นผู้ไกลจากภัยและบาปเพราะอานุภาพแห่งพระสังฆพระสัจธรรม
สวยไหม
มาบำรุงอภิบาลปกป้องคุ้มครองส่งเสริมดีแล้ว จึงเป็นผู้มีจิตผ่องแผ้วอยู่ประพฤติธรรม
หมอพานเห็นเป็นตัวไหนบ้างครับ
เป็นหมอเป็นพ่อครูเป็นแม่ครูเป็นพ่อหมอแม่หมอพ่อยาแม่ยาพ่อแสงแม่แสง
เริ่มต้นจากองค์ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นองค์ น้ำมนต์เสาห้า มีทั้งหมดห้าองค์
เป็นผู้มีจิตเมตตา
องค์นี้
เป็นผู้มีเมตตาจิตสู่กุศลในศาสนาของพระชินเจ้าด้วยความเข้าใจผ่องใสศรัทธาผาสุกในทุกทิวาราตรีกาล
มีลักษณะเหมือนกับ คล้ายๆเลขหกไหม ตัวนี้โค้งๆ
ด้วยความมีสุขภาพแข็งแรง
เหมือนกับเลขเจ็ด
มีอายุยืนนานยิ่งกว่าบุคคลใดๆในภาคพื้นธรณีแห่งนี้
หก เจ็ด ที่หมอพานเห็นนะ
หกเจ็ด
ใช่หกเจ็ดแล้วองค์ตัวนี้
สิทธมัตถุสิทธิมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุอิ
อันนี้ชัดมากเลย
สี่เลย
ทังพรัง
สี่เลย
โอมนะโมชีวโกศิรสาลังการุณิโกสุปสัตตานังโอสดาพิมันตังปภาโส
สี่ อันนี้ก็เป็น
สุริยาจันทังโกมันปโจภาเสสีวันทามิปันติโตสุเมตโสอโรคาสุมนาโหมิ
คล้ายๆเลขหนึ่งครับ อันนี้ก็ ก็คล้ายๆเลขหนึ่งเหมือนกัน
อิชิตังปฏิตังมะมะคิปเมวะสุมิจตุสเพปุเรตุสังกปาจันโทปนรโส
ครับ อันนี้จะออกเหมือนกับ จะจะเจ็ดหรือสาม
เราเอามาใส่กันดี
ยะถามณิโชติรโสยถา
หืม
เอาไว้ใส่ในโอ่งเดียวดีไหม
ชินะปัญชระป
ทำใส่องค์เดียวเหรอ
ริตังมังรัคตุสัพพ
จะได้อันนั้นอยู่แล้ว
เป็นเป็นที่มาที่ไปของเสาห้าเนาะ
ทา
วันเสาร์แล้วก็มีห้าองค์ก็เลยเป็นเสาห้า
ได้วันนี้ก็เสาห้าด้วย เป็นน้ำเป็นน้ำมนต์
แล้วเป่าไปที่ตัวเองสามครั้ง
เสาห้า
เป็นน้ำมนต์เสาห้า
นะเป่าไปที่ตัวเอง
ใช่น้ำมนต์เสาห้า เวลาใครที่อยากจะใครที่มาอาสมอยากจะ อ่าเอาไปอาบเอาไปดื่มกินได้
ครับ
แล้วจะเกิดความศักดิ์สิทธิ์และใครที่มี
ได้ปลุกเสกตัวเอง
อาการเจ็บไข้ได้ป่วยที่ตรงไหนก็จะ
นี่เป็นพระคาถา
เอาน้ำมนต์นี้แล้วไปอาบหรือไป
ครับ
หลายท่านอาจจะเคยได้ยิน
ดื่มกิน โรคภัยไข้เจ็บก็จะจากหนักก็จะเป็นเบาจากเบาก็จะมีอาการดีขึ้น
พระคาถาชินบัญชร นี่เป็น
ครับผมสามารถกรอกใส่
อ่า
แปลเป็นภาษาไทย
ขวดกลับบ้านได้เลย
ได้ใครเอาใครมาแล้วก็กรอกใส่ขวด
แบบสำนวนโบราณ
แล้วก็ไปใส่บูชาครูสักหน่อย
เมื่อปลุกเสก
สิบยี่สิบบาทตามความศรัทธา
เกิดใหม่แล้วก็
อ่า
อัญเชิญพลังบารมี
คือ ผ่านพิธี
แห่งพระอรหันต์พระพุทธมหาพุทธะได้มา
ผ่านการทำพิธีมาแล้วเนาะองค์พวกนี้
ใช่
สถิตเป็นมงคลในร่างของเราแล้ว
ทำพิธีมาต่างๆตั้งแต่ ครั้งแรกแล้วอันนี้วันนี้ก็มาย้ำเป็นพิธีเสาห้า
ในวันนี้อาจารย์จะ
ครับผมองค์องค์แรกมีตัวไหนบ้างนะครับ
อ่า
ได้
หมอพันธุ์
ที่เห็นองค์แรกนะ
นำพาทุกท่านขอพร
องค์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 อันแรกหกกับเจ็ด
เมื่อกี้เราได้ ทำการบูชา
หกกับเจ็ด
ใช่
ทำการขอขมา
หกกับเจ็ดแล้วก็มาองค์เนี้ยองค์ที่สองเป็นเลขสี่
และ ช่วงท้ายนี้จะเป็นการขอพร
ครับ
มันหมอพานบอกไหม
ถึงจะ
เจ็ด
ครับ
ถือว่า
สี่ตรงไหม
เป็นเลขสี่ครับ
สมบูรณ์แบบ
ตรงเลย อันนี้จะเป็นหนึ่ง
ในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นหนึ่ง
การบวงสรวงการบำบวงการบูชา
อันนี้ หมอพานมองเห็นเป็นเลขสาม
เพื่อ
สาม
หัวใจ
สามไหม
วัตถุประสงค์หลักๆคือ
หนึ่งหนึ่งสาม
หนึ่งหนึ่งสาม
บูชาขอขมาขอพร
หกเจ็ดสี่
เราไม่รู้ว่าเราเตรียมกรรมอะไรมาแต่
หนึ่งหนึ่งสาม
อืมครับครับผม
ชาติไหนปางไหน
อันนี้เป็นเลขขันน้ำมนต์เนาะ
กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเราไม่รู้
สุดยอดเลยนะครับเลขค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับเอฟซี
บางทีกรรมนั้นมีทุกวัน
ชัดเจนมาก
เราต้อง สร้างเวรสร้างกรรมทุกวันเราจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวเราก็วันนี้เราปลดล็อกแล้ว
หก
เป็นการปลดล็อกวิบากกรรม
นะครับผมหกเจ็ดสี่
แล้วก็ได้เกิดใหม่ในร่างเดิม
นะครับ หนึ่งสามนะครับ
ค่ะท่าน
บรรยากาศ
เกิดวัน
ผู้ชม
แล้ว
นี้
เห็นเป็นตัวไหนคอมเมนต์กันเข้ามาได้
ได้เกิดใหม่ในร่างทองนะ
ได้จุดธูปไหม
นะคะ
ร่างทองร่างที่ได้
น่าน่าจะไม่ได้จุด ลืมจุดแล้วไม่เป็นไรครับเราเอาขันน้ำมนต์อย่างเดียว
รับพลังศักดิ์สิทธิ์
ได้สองหาง
บรมครูที่อยู่ต่อหน้า
รอสองหาง
พระประธานของเรา
เห็นเป็นตัวไหนคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ
พระองค์ชื่อพระไภสัชยคุรุหรือเรียกภาษา
มีมีทั้งหมดหมดห้าองค์นะคะท่านผู้ชม
เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ที่คนมาเข้าร่วมงานเยอะพอสมควรเนาะ
ตถาคต หรือพระ
แล้วก็ เหมือนกับว่า
หมอยาพระพุทธเจ้าหมอยา
ยิ่งทำพิธีนานขนาดไหน
อันนี้องค์ที่สองนะ
คนจีนเรียกว่า
ก็ยิ่งขลังขนาดนั้นเนาะ
คะมันจะเป็นเลขสี่นะคะ
สื่อพุทธ
องค์แรกหกกับเจ็ดเดี๋ยวจะเขียนสรุปให้ท้ายคลิปนะคะ
คนไทยสมัยก่อน จะรู้จักในนามพระกริ่งพระวเรศพระกริ่งพระสุทัศน์
แล้วก็ อันนี้มันจะเป็นเลขหนึ่งนะคะ
ที่
หมอพานเห็น
เลขหนึ่ง
สั่นแล้วกิ้ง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 
หกกับเจ็ดนะครับผม หางแรกเนาะ นะครับหางที่สองก็คือ
เขา นับถือแต่ทีนี้
เลขสี่นะครับผมโอ้นี่ค่อนข้างชัดเลยเลขสี่นะครับ
ในสายวรมัน สายวรมันก็คือ
ขึ้นชัดเจนเลยนะครับ
ทางอีสานใต้
สี่
ค่ะอันสุดท้ายหมอพานเห็น
พระ
ที่
เป็นเลข
ประธาน
สามนะ
สาม
องค์นี้
ครับเลข
นะคะ
พระพุทธเจ้าองค์
หนึ่ง
ท่านผู้ชม
นี้เนี่ย
นะครับผม
หรือว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนคอมเมนต์กันเข้า
ได้ มี
องค์ที่สี่
มาได้เนาะ
ความ
นะครับก็เป็นเลขหนึ่งเหมือนกันนะครับ
มีการบูชามาตั้งแต่พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ที่ยังมีหลักฐานปรากฏ
ส่วนเลขธูปนี่มักจะแม่นมากถูกทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับถ้าเป็นเลขธูปที่อาสมโรพยาเนาะ
ในซึมซับ แต่ทีนี้สมัยที่อาจารย์เป็นเด็กอาจารย์ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้
ถ้าเป็นงานบวงสรวงหรือว่าเป็นงานหมอพานก็มีเลขธูปไหม
ไม่สนใจแล้ว เกี่ยวกับพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
ค่ะเป็นเลขขันน้ำมนต์นะคะพี่พานก็จับให้เป็นหกเจ็ดสี่แล้วก็หนึ่งหนึ่งสาม
ไม่ใช่อาจารย์นิมิตคนเดียวมีหลายคนที่นิมิตช่วยกันแล้วก็
หรือว่าจะเป็นสามหนึ่งก็ได้นะคะ ตัวกลับเก้าเจ็ดสี่
หลายคนเอาตำรามาให้เอาวิชามาให้เอาคาถาเอาอะไรต่างๆมาให้
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
จนเราได้รวบรวมเป็น
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ศาสตร์ภูมิปัญญาในแขนงต่างๆความมหัศจรรย์นี้มิตรอะไรที่เกี่ยวข้อง
วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ทำให้เราไม่สามารถปฏิเสธ ปฏิ